ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 11 สิงหาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผีเล็งยูราโนวิช แข้งแบ็คขวาดาวโรจน์ในครั้งนี้ โดยโยซิฟยูราโนวิชนะฮะแบ็คขวาเชลติกมีข่าวว่ากำลังตกเป็นตัวเลือกเสริมทัพของแมนยูก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง โดยทางเอริกเชนฮากกุนซือทางผีแดงต้องการจะเซ็นสัญญากับทางแบ็คขวาคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และเดลี่เทลนะฮะก็เข้าใจนะว่าคุณสมบัติของยูราโนวิชนั้นดาวเตะทีมชาติโครเอเชียเนี่ยอยู่ในเป้าหมายของแมนยูอยู่แล้ว โดยแข้งวัย 26 ปีรายนี้สร้างความประทับใจในลีกสกอตแลนด์นับตั้งแต่ย้ายมาจากทางบริเกียวอร์ซอเมื่อปีที่แล้ว และฟอร์มของเขาก็ทำให้ได้รับความสนใจทั่วทั้งยุโรป โดยมีแอตเลติโกมาดริดอยู่ในสโมสรนั้นอีกด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ผีแดงนั้นกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการจะคว้าตัวยูราโนวิชซึ่งมีค่าตัวประมาณราว 15 ล้านปอนด์เพื่อนำมาแย่งตำแหน่งกับทางจิโก้ดาโลดซึ่งเป็นตัวจริงในเกมแพ้ไบรตันเป็นต่อ 2 ในครั้งนี้ โดยทางยูราโนวิชนั้นเคยอยู่ในเรดาร์ของเชลซีเมื่อต้นฤดูกาลนี้ แต่หลังจากทางเซซ่าอาเซริโกตาต่อสัญญาใหม่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โทมัสตูเคิลก็ดูจะเบาใจกับตำแหน่งตัวดังกล่าวในครั้งนี้เลยนะ อย่างไรก็ตามทีเป็นที่แน่ชัดนะว่า เชลติกเนี่ยกำลังเผชิญกับการต่อสู้เพื่อรักษา ยูราโนวิชในช่วงซัมเมอร์นี้เอาไว้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ ตัวแทนแฟรงกี้ถึงบาร์เซโลนาเคลียร์อนาคตนักเตะแล้ว โดยอนาคตของแฟรงกี้เดยองจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังตัวแทนมิดฟิลด์ชาวดัชเดินทางมาถึงนครบาร์เซโลนาเพื่อจะเคลียร์ปัญหาดังกล่าวในครั้งนี้ โดยทั้งอาบรีดูซุนและก็อาซานเซตินคาจาบซึ่งเป็นตัวแทนของแฟรงกี้เดยองและก็มาจินเบดเวดเดินทางถึงนครบาร์เซโลนาเพื่อจะเคลียร์เรื่องอนาคตของนักเตะในการดูแลของเขากับทีมอาซูการาน่าตามการรายงานจากทาง ESPN วันพุธที่ผ่านมา โดยแฟรงกี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนยูและก็เชลซีตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ แต่มิดฟิลด์วัย25 ปีรายนี้ ยืนยันเจตนารมณ์ว่าเขาต้องการจะค้าแข้งถิ่นคัมป์นูต่อไปท่ามกลางปัญหาของสโมสรที่จะไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะอย่างที่คาดหวังเอาไว้ได้ เนื่องจากยังมีปัญหาเรื่องเพดานเงินเดือนที่เกินขีดจำกัดของลาลิกาสเปน ซึ่งการปล่อยมิดฟิลด์ชาวดัชออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ จะช่วยเคลียร์ปัญหาดังกล่าวได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ โดยตามการรายงานจากทางทีมระบุเลยนะว่าทั้งดูซุนและก็เซคินตายาเดินทางมาถึงนครบาร์เซโลนาแล้ว เพื่อเคลียร์ปัญหาของสองนักเตะในความดูแลของพวกเขา โดยเฉพาะเคสของเบดเวดที่สโมสรแจ้งให้หาทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนกรณีของแฟรงกี้นั้นอาจจะเป็นการพูดคุย เรื่องการลดค่าจ้างเขาหากต้องการที่จะเล่นกับทางทีมอาซูการาน่าต่อไปในครั้งนี้ โดยบาร์เซโลนาปล่อยนะฮะทั้งออสการ์มินเกซาริกีปรุชกับทางนอร์เบโตมูราล่าเนโจออกจากทางคัมนูในช่วงสมัยนี้และก็ยังมีแผนแยกทางกับทางเบรดเวตโซเมเอลอุมจิจี้และก็เมฟิชเดปายนอกจากนี้แล้วสโมสรยังพูดคุยกับบรรดานักเตะอาวุโสทั้งโซฮิโอบุสเกตเคบราปิเก้และก็มาร์คอังแดเทสเตเกนเพื่อจะขอลดค่าจ้างกันอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะฟรังกี้เดยองดิวกับทางแมนยู เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ โอเอ็ม หวนจะล่าไบยี่จากผีในครั้งนี้นะ โดยทางโอลิมปิกมักเซกลับไปสนใจเอริกไบยี่กองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการรายงานจากทางเลกิฟ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมามีการรายงานนะว่า OM ต้องการจะยืมตัวแนวรับไว้ชาเปรายนี้จากปีศาจเดลแต่ไม่สำเร็จขณะนั้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเลกิฟระบุว่าทีมดังของฝรั่งเศสหันมาสนใจแนวรับรายนี้อีกครั้งโดยสุนัขแดนน้ำหอมได้เผยได้ว่ามักเซพร้อมเจรจาดึงไบยี่มาร่วมทีมซึ่งทางผีแดงเองก็เปิดโอกาสการเจรจาในการปล่อยแนวรับชาวไอวอรี่โคสต์ออกจากทีมไปทั้งนี้การรายงานไม่ได้ระบุนะว่าจานจากเจรจาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบใดขณะนั้นแมนยูก็พร้อมรับฟังข้อเสนอในการยืมตัวซึ่งมีทั้งเงื่อนไขดึงตัวถาวรหรือไม่มีก็ตามทีเพราะทีมดังจากอังกฤษปล่อยส่วนเกินออกไปแล้วทางด้านของไบยี่ไม่บิดโอกาสในการย้ายทีมโดยทางนักเตะเองตกลงนะฮะหรือว่าต้องการจะลงสนามมากกว่านี้ ขณะนั้น OM ยังมองด้านอักเซลซากาดูเป็นอีกทางเลือกเช่นเดียวกันในเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ แมนยูสอจะเซ็นอดีตแข้งเชลซีแก้วิกฤตเกมรุกก่อนนะ โดยแมนยูตกเป็นข่าวว่าอาจจะเซ็นสัญญากับทางอัลบาโร โมราต้ากองหน้าทีมชาติสเปนของแอตเลติโกมาดริดหลังทีมตราหมีจะปล่อยแข้ง 29 ปีรายนี้ออกจากทีมเต็มทีแล้วจากการรายงานของเมโทรเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาโดยแอตเลติโกมาดริดนั้นได้เพิ่งจะได้ตัวอัลบาโร โมราต้ากลับมาสู่บ้านผลบอลกันอีกครั้งหลังจากเจ้าตัวนะฮะหมดสัญญายืมตัวกับทางจูเวนตุสทว่าก็เตรียมหาทางปล่อยตัวจากทีมทันทีด้วยการเช็คกับทางแมนยูนะว่าอยากได้ไปช่วยลงเล่นบอลในวันนี้หรือไม่หลังทีมปีศาจแดงมีปัญหาเรื่องตัวจบสกอร์ โดยทางอัลบาโร โมราต้าเคยมาลุยโปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกกับเชลซีมาแล้วหนหนึ่งซึ่งผลออกมาคือเจ้าตัวสอบตกจึงย้ายกลับไปที่สเปนอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดในท้ายที่สุดแล้ววันนี้ก็ไม่ได้มี choice ให้แมนยูเลือกมากมายนักและหากต้องการกองหน้าที่มีประสบการณ์แน่นอนว่าดาวยิงวัย 19 ปีรายนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวทั้งนี้แม้ว่าทางอัลบาโร โมราต้าจะเคยล้มเหลวกับทางเชลซีทว่าด้วยประสบการณ์ของเขานั้นแน่นอนว่าน่าจะช่วยแมนยูเรื่องปืนฝืดได้อย่างแน่นอน หลังผ่านเกมระดับนานาชาติกับสเปนมาแล้วอย่างโชคโชนแถมด้วยทีมใหญ่อย่างทางเรอัลมาดริดจูเวนตุสหรือว่าแอตเลติโกมาดริดในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ ไม่พอใจพฤติกรรมนะแข้งแมนยูอยากจะให้ทีมตัดใจปล่อยโรนัลโดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะแมนยูส่วนใหญ่ต้องการจะให้ทางคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ลูกหนังย้ายออกไปเพราะไม่ค่อยพอใจกับพฤติกรรมของ CR7 ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสปิริตภายในทีมโดยกัปตันทีมชาติโปรตุเกสทำตนเองงอแงนะฮะไม่ยอมเดินทางไปกับทีมในช่วงอุ่นเครื่องปรีซันที่ผ่านมาแถมตอนที่ลงเล่นเคาะสนิมกับทางบาราโยบาเยกาโนเจ้าตัวก็หนีกลับบ้านก่อนหลังจบเกมหลังถูกเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งหลังจากการกระทำดังกล่าวทำให้ทางเอริกเชนฮากผู้จัดการทีมออกมาแสดงความไม่พอใจแต่สุดท้ายนักเตะยังได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดซีซั่นแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับสถานการณ์ของโรนัลโดนั้น ชักทำให้นักเตะหลายคนในทัพปีศาจแดงเริ่มเบื่อหน่ายที่สุดแล้วและถึงขนาดที่อยากจะให้สโมสรตัดใจปล่อยดาวเตะเจ้าของบอลลงดอร์5สมัยออกจากโรงละครความฝันให้สิ้นเรื่องสิ้นราวในช่วงซัมเมอร์นี้กันไปเลยนะ โดยแหล่งข่าววงในแมนยูได้เผยนะว่าตอนนี้มันชักจะเริ่มทำให้นักเตะหลายคนทั้งกังวลใจและรำคาญใจเป็นอย่างมากเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีในแคมป์แต่หลายคนนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำทั้งนี้ทางโรนัลโดเองก็แสดงเจตนารมณ์นะฮะอย่างชัดเจนว่าต้องการจะย้ายทีมทั้งที่เพิ่งจะหวนกลับมาเล่นกับทางผีแดงเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นเนื่องจากย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรที่ได้โควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้นั่นเองครับ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอนาคตของเจตโต้นั้นจะอยู่กับแมนยูต่อไปได้อีกนานแค่ไหน เรามาดูข่าวจอมากันครับ รายที่ 4 จะมาจริงไหม ESPN มั่นใจแมนยูปิดดีลราบิโอตภายใน 24 ชั่วโมงนี้อย่างแน่นอน โดยสื่อดังมั่นใจว่าแมนยูจะคว้าตัวอาเดียงราบิโอตกองกลางชาวฝรั่งเศสมาเสริมทัพภายใน 24 ชั่วโมงต่อจากนี้อย่างแน่นอนครับ โดยอาเดียงราบิโอตมิดฟิลด์ของจูเวนตุสแห่งศึกกันโชเซเรียอาตรีกระตือรือร้นที่จะย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากประทับใจเอริกเชนฮากภายหลังจากที่การติดต่อทางโทรศัพท์กับกุนซือชาวดัชเมื่อวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเทนฮากเข้ามามีส่วนร่วมเป็นส่วนตัวนะฮะเพื่อจะเกลี้ยกล่อมดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ให้ย้ายมาค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยการโทรหากองกลางรายนี้ด้วยตนเองขณะที่ตัวเตะเองนั้นก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายออกจากทางจูเวนตุสแต่เขาก็ต้องการจะเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกต่อไปซึ่งแมนยูก็ไม่สามารถจะให้ได้โดยการรายงานจากทาง ESPN ได้เผยนะว่าบราบิโอตรู้สึกประทับใจหลังจากที่ทางเชนฮากสละเวลามาโทรหาเขาภายในวันจันทร์เพื่อโน้มน้าวให้ย้ายไปที่โรงละครความฝันโดยว่ากันว่าแข้งจากเมืองน้ำหอมรายนี้แมนยูว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลและตอนนี้ก็พร้อมจะย้ายทีมแล้วนอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าปีศาจแดงตกลงค่าตัวของกองกลางรายนี้กับยูเวนตุสได้แล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้หารือเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวซึ่งจะมีการเจรจากับเอเจนต์และคุณแม่ของบราบิโอตกันต่อไป อย่างไรก็ตามอุปสรรคดูเหมือนว่าจะเกี่ยวกับการข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเวโรนิกคุณแม่ของตนและก็เอเจนต์ของนักเตะเองนะฮะซึ่งเป็นการเจรจาต่อรองที่ขึ้นชื่อเรื่องความรอบจัดและเขี้ยวลากดินเธอเคยเปิดศึกกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาแล้วที่ขายลูกชายให้กับทางจูเวนตุสเมื่อปี 2019 อยู่หลายครั้งโดยล่าสุดนั้นเดอะเทเลกราฟเผยนะว่าเมอร์ทัฟกำลังเดินทางไปพร้อมกับภารกิจในการปิดดีลที่ 4 ของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากทางไทเรลมาลาเซียริซันโดมาชิเนสและก็คริสเตียนอีริเซนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงชันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ